อันนี้ตูนนี่ เห็นบ่ นี่ นี่กะโตมันนี่ โตตูนนี่ ทันแล้วบาดนี้ บ้า สบายดี ยามมื้อแลงนี้เฮากะสิไปหาขุดตูนนะ ขุดตูนนี่บ่ซอนกะมาได้กับสาสากะ บ่พัดบ่ได้ไปนอนได้มื้อนี้ได้ สาสากับซอนกะมาฮอดเฮาเลย สบายดี
สบายดี <laughs> สบายดี
สบายดี สบายดี
ไปเดียวคือเก่ามื้อนี้
เป็นเด็กคือเก่าพี่น้อง FC
โทรศัพท์ FC บ่เข้าใจ บ่ได้ลงคลิปหลายมื้อเด้นะ เออ เป็นลงคลิปเพิ่น
เออ ลงคลิปเพื่อพระ เพื่อเพิ่นแน่ แล้วก็
นะ ของเฮาไปลงได้หลายมื้อ แต่คลิปเฮาก็ลงบ่ได้มื้อนั้นนะ เอาลงบ่ได้
หมดเน็ตก็หมดแบตก่อน
เน็ตเม็ดก่อน แบตก็เม็ด
ลงไปหลายชั่วโมงเลย
มา มื้อนี้มากินหาไม้น้ำจานก่อนนี่ มันมีของดี
FC แล้วว่าค่อย สิค่อยไปเล่นโทรศัพท์ว่ามีฮัดดีซอย
บ่เข้าใจเนาะ
ค่อยละว่า คันถ้าค่อยฮู้ว่าจานไปไล่หมู ค่อยก็คือสิมีไป ค่อยก็จะไปไล่หมู เพิ่นว่า เอ้า ไปหากิน คือไปเล่นโทรศัพท์ ความหมายของเฮาคือทั้งหากินทั้งหาเงิน เฮ็ดคลิปเออ
เป็น
เฮ็ด
ลงคลิปแด่
แล้วก็อัปโหลดลง เฮาคาดไว้ได้หั้นนะ
มัน
บัดนี้
ของคลิปเฮาไม่ลงหลายมื้อแล้วครับ
ก็ดราม่าแบบเว้าเซอจุมเฮาเห็นแก่โตว่าจังซั่นจังซี่
เจ้าบ่เข้าใจเนาะ
<laughs> เข้าใจ FC บ่เข้าใจ
ข้อยก็เกือบน้อยใจ เกือบสิมาหาอาจารย์
น้อยใจแล้ว น้อยจานแน่เนาะ
เกือบสิว่า โอ้ย สิมีมาหาบ่วะ
อ้าว
จานนี้ผู้ไป
บ่เข้าใจเลย
แต่บีได้บีมาค่ะ เพิ่นก็ต้องพาเดียวไปหาคลิปมานะ รถเพิ่นก็เสเด้
นี่เฮารถจักรเฮาก็เพละ บ่มีรถจักรขี่ไป มีแต่ไปเขาบ่ซ้อนนี่แหละ รถไถไปเลย หัวหน้าดอนก็เพิ่นขี่รถจักร เฮามีรถจักรขี่ได้ไปเดียว กับสาสาบ่ซ้อน
หาขุดตูนบ่จ้า
หาขุดตูนแล้ว มื้อนี้เฮาก็ไปขุดตูน เขาขุด เฮาขุดจงป้องไว้ ขุดนะ เฮาขุดจงป้องไว้ ตอนมันยุ่นฮูใดก็เฮาไปขุดฮูนั้นนะ ตูนนะ เฮาขุดจงป้องไว้ มาอยู่โซนเนี่ย ปามต้นแหละ ที่ตูนนะ มันเป็นคุยเก่าเด้ เฮาต้องหาขุดหานี่มัน นี่มันบ่มีฮูยุ่นมันเก่ามันนี่ ตูนนะ เฮาขุดเบิ่งมันสิมีบ่ หาบนเฮาหาก็บ่เห็นในคุยมันนะ ตูนมันยะเดี๋ยวมันหกแบบนี้ หาทางเฮาก็ไม่มี เฮาหาคุยมันก็บ่เห็นได้ ถ้าใบไม้หล่นแค่มันแปน หาช่องหาก็บ่เห็นมัน ตัวหกเลยนี่ มันเป็นเหล้านี่ ข้างบนหาคุยมัน หูตัวนี้ก็ตันแล้ว มันย้ายเจ้าแล้วนี่ เลย ไปถึงเลิก เอาขุดเบิ่งหูนี่อีก จุกป่องไว้นี่ ขุดจงป่องไว้คืนนี้นะ แล้วก็เบิ่ง เฮาก็เบิ่งฮูเริ่ม มันอยู่ฮูเริ่ม เฮาก็มาขุดฮูนั้นนะ ถ้ามันอยู่นี่ ถ้ามันอยู่นี่ก็มายุ่นนะตูนนะ ยุ่นนะ เฮาขุดเบิ่งขี้คุยตัวนี้ ถ้ามันยุ่นจะก่อน เฮามาเบิ่งแต่ละฮูนะ นี่คุยนี่ก็ไหม้นะ คุยเนี่ย คุยตูนนะ เด้ ฮูนี่กะ ขุดจกป่องไว้เด้ จนเฮาก็สิมาจอบเบิ่ง อ่ะมันนี่เฮาก็ เจ้าเฮามาจอบเบิ่งนะ ตูนนะถ้ามันยุ่นหุ่นเลยเฮาก็สิมาขุด มันหกเด้ดอกนี้ ป่าสมต้นนั่นนี่ โอ้พักดัก โอ้มืดผลได้ เฮาก็ไปจอบเบิ่งตูนอีก จอมตูนที่เฮาขุดนะ เบิ่งมันยุ่นบ่ เฮาเบิ่งแต่หูย่างหูนี่ครับ หูนี่ก็ย่างเฮ้ยยุ่นได้ได้นี่ ยุ่นแล้วนี่แหละหูนี่ มันต้องอยู่หูนี่แหละตูนนะหูนี่ก็มายุ่นเลย อ่ะมันนี่เฮาก็สิมาขุดหูนี่ มันไวแท้ เฮาก็ไต่ไผ่ขุดคืนเลยเด้ เอาน้ำขุดเลย ฮะ เป็นไทยเด้ แล้ว มา คือยินต่อเนี่ย เห็นหูหังมาแล้ว หาไม้มากินตูนนะ ตัว หาไม้ทิมทำมากินกัน มีแต่หาไม้เม็ดนี่ หาไม้นี่เพลอ มาตุ้ยว่าพี่ต้มกินนี่โว้ย พี่คือตูนนี่ได้หาไม้นี่ได้ เป็นหั่งนี่เอาไม้ติ๊กตัวนี้ หั่งเพิ่นอยู่นี่เด้ เอ็ดไม้เลยเอ็ดหั่งนี่ เอาไม้เบอร์ไม้อย่างเคียวอยู่เลย ไม่จะ เอาไม้มากินกัน โอ้ยเพื่อเพิ่นทุยบ่พี่ ต้มกินกับตุ้ยพี่คือตูนนี่แหละนี่หาไม้นี่นะ ผู้หูมันเข้าไปผู้ เบิ่งมือเจ้าซาก่อนเพิ่นสิต้มกินบ่ นี่ครับปะไว้นี่ มันตัดได้ตูน บักลับกับบักแหลมเพียบักแหลม ตับปั๊บแน่ ไปใส่วะ ห้าวบ่ได้นี่ ตูนนี่ ปูนนาเวได้ ได้แล้วบาทนี่ เหี่ยวมันกะโค้งในเหี่ยวมันนะ มันนำจนทันนะตูนนี่นะ มันนี่เขาก็เมื่อเทงนะ ได้เลย มาตูนแล้วกัน มาหาใต้ไผ่คุดเอาคืนไม่ได้ มาเล่นไปแล้ว
มาครบได้
โอ้ โอ้มา
คอยมีอย่างนี้
โอ้ โหเล่นไวแท้
จะคู่ไว้บอก
แม่จานมาให้เราบ้างเนี่ย
มันทันใหญ่ครับ ไปแล้ว มาสอนมาจีแลนแลนเขาได้มาแต่ป่านี่ก่อนนี่ แล้วก็มากินนี่
กินผู้เดียวได้จ้ะ
มันจะคิดมากิน ไม่ได้กินทิศ
อ้อม
อ้อมบ่
แกงอ้อม
อ้อมจากชมพูเนาะ จะกระเบอร์โอ้แซ่บไหน มันเป็นชมพูเลย
แกงอ้อมหมดนี่
แล่นพอดีกิน
พอดีกินแหละนะพอดีอ้อมเขาเดียวก็เปื่อย
ไม่น้อยได้ไหน มา
เออ
แล้วนี่ลายเติบได้แล่นซ้ำไข่ไปไหนไหน
เครื่องหม้อจังเลย พวกนั้น
เฮาเดือดร้อนได้ มันมีดราม่ามีดราม่าเรื่องล่าสัตว์เลย มันหมดยอดแล้วยามนี้มันโป่งกระชอมแล้วบกอะ
มันจะกระสอบมันบกกันเนาะ
ล้าง ล้างแล้วบ่เฮ้ย
ย่างย่าง
ถ้าล้างบ่พักนี่นะ
เสียกำพูแน่
ย่างได้ นี่ฉันได้ล้างหมดนี่นะเนี่ยล้างนี่
วายกันได้น้อยเองเนาะ
ไว้มันตะหน้าอันนี้นะแม่
ไปชะแงะหายก็มีนี่โอ้
แม่เพิ่นน่ะอยู่กับอย่างแม่ เบิ่งดูอันนี้นะ
เสียน้ำอันนี้ไปค้าง โอ้ กว่าไก่ตัวหนึ่งเลย กว่าได้ไก่ไหน
อืม
คอยสิโอน เข้าหลาย แกมบีแกมเบย
ล้างแล้วบอกอันนี้เดี๋ยวไป ตะพดล่ะ เบิ้งน้ำเลย มกรานะ
หวายก็มาคือเอาลงพร้อมเขาเบอร์เลยเลย
เอาตัวนี้ลงก่อน โถ่
เสียกระเบิบกระเบิดเปื่อยกระโบย
ก็เบอร์เฟยแล้วอาจารย์ก็เบิ่งเลยเม็ดเม็ด
เดี๋ยวผมหักกันมาอะไรเขาเบอร์ได้ เปิดอยู่แล้ว
กระล่นกระล่นกระล่นเนื้อมันโทเนี่ย
ค้างเลยเปื่อย
เปิดอยู่เลย เดี๋ยวเอาผักมาเชื่อก่อน ผักเชื่อพร้อมเดียวแล้วเนาะ
มาเซลเลยผัง
อันนี้มันแลนมันชุกอยู่เลยค่ะ
สามคนกิน
หอมแลนขวดมีครบสุด มีผสมมาโบกมะเขือ ผักหวาย
ที่พัดไม่มาเนาะ
อืม
พัดไม่ได้มานำฮะนี่ สุกแล้วแกงแรกทำนี่กะ นี่ปรุงแล้วมากินนะแกงเสื้อกัมพูเสื้อหวาย
โอ้โห เห็ดแน่เลย
เสื้อยอนระโบก
อันนี้ฮักนะเฮ้ยสากนี่ ความยังมั่นบ่
น้ำมันแซ่บเด้อแรงยำ
มานี่ ยกยังงบแผะ ไป
กินไว้
เอาอีกก็เยอะอยู่
ต่อ
โอ้ เห็นมันน้อย
หายากเท่าใดเนี่ย
เออ
จันเอาไปขายได้หลายเงินอยู่ด้วยนี่
มา
มาสิทุกคนมันเข้ากันแกงแล่น ตังกระปุ้นแน่ทั้ง มกนางโตแน่ เป็นมก หนึ่ง
ค่อยในเช้านี่ก็มานี่ก็กินแต่ตำข้าวปุ้นดีค่ะ
เป็นข้าวแรงกินตับตังปุ้น
อืม โอ้ กลางป่า
กลางบ้าไปเลย
กลางป่าแบบนี้
มาพอละ
อืม
มาร้อนนั่นเฮ้ยมันเห่าแล้วมาร้อน
อืมมันมีเห็นแต่ละเห่าเนาะเห่าหลายโตอยู่ค่ะ
นะ มาปุ้ม
อืม
มันเห่านะมาเฮ้ยปุ้มเน่
อืมคน
ปุ้มเนาะ มา
เนาะ
เอาพอแป้ง
มาปุ้มมาเฮ้ยไงครับ
เนาะมันถึกอันดำบ่
มันขึ้นมา
เรามีเฮาบ้านเลยบ่จ้ะ
มาบ้านเด้อ